สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องการนอนหลับนะครับ แต่เป็นมุมที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินกันบ่อยๆ จากหนังสือ Why We Sleep ของ Matthew Walker นะครับเอ่อโดยเฉพาะในส่วนที่ สี่ ที่พูดถึงปัญหานอนไม่พอ นอนไม่หลับในสังคมยุคใหม่เลย เรามีบทสรุปเนื้อหาส่วนนี้มาครับ เป้าหมายก็คือ กลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญที่แบบน่าสนใจจริง ๆ ออกมาคุยกัน เหมือนเรามาดูกันว่าเออทำไมโลกเรามันดูอดนอนกันจัง แล้วมันมีทางแก้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนนี้มันจะพาเราไปดูเลยว่า เอ๊ะ การที่เรามองข้ามการนอนเนี่ยมันส่งผลเสียยังไงบ้าง แล้วก็มีทางออกอะไรบ้าง ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวมากๆ อย่างความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับยานอนหลับ ไปจนถึงภาพใหญ่เลยค่ะ ว่าโครงสร้างสังคมเรานี่มันมันมีส่วนทำให้เรานอนน้อยลงหรือเปล่า แต่ก็มีเรื่องดีๆนะคะ คือเริ่มมีคนหรือองค์กรที่เห็นความสำคัญของการนอนแล้วเหมือนกันค่ะ
โอเคครับ น่าสนใจมาก งั้นเราเริ่มจากเคสที่มันดูเอ่อสุดโต่งมากๆก่อนเลยดีไหมครับ อย่างเรื่องโรคทางพันธุกรรมที่หายากมากๆ เอฟ เอฟ ไอ ที่ทำให้คนนอนไม่ได้เลยจนกระทั่งเสียชีวิต โห อันนี้คือชัดเลยนะครับว่าอดนอนมากๆนี่มันถึงตายได้จริง ๆ หรือว่าเรื่องเดินละเมอที่แบบเอ่อสมองส่วนหนึ่งหลับ แต่อีกส่วนตื่นจนขับรถได้มันยังไงนะครับเนี่ย
ค่ะ คือมันแสดงให้เห็นว่าการนอนมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะคะ ไม่ใช่แค่สวิตช์เปิดปิดง่าย ๆ สมองแต่ละส่วนมันทำงานสัมพันธ์กันนะคะ พอมันรวนไปนิดเดียวก็เกิดเรื่องแปลกๆ หรือร้ายแรงแบบ เอฟ เอฟ ไอ ได้เลย และที่สำคัญนะคะ หนังสือเขาแยกชัดเลย ระหว่างนอนไม่หลับหรือ insomnia คือมีเวลานอนมีโอกาสนอนนะ แต่นอนไม่ได้ ส่วนใหญ่มาจากความกังวล ความเครียด
อ๋อครับ
กับอีกแบบคืออดนอน sleep deprivation อันนี้คือนอนได้ปกตินะคะ แต่ไม่มีเวลาพอหรือมีปัจจัยภายนอกมารบกวน
ปัจจัยภายนอกที่ว่านี้ตัวร้ายหลักๆ ก็น่าจะเป็นพวกแสงสีฟ้าจากหน้าจอใช่ไหมครับ ที่เขาว่าเหมือนทำเราเมาค้างทางดิจิตอลกลไกมันมันเป็นยังไงนะครับพอจะอธิบายง่ายๆได้ไหมครับ
เฮ้ยยังกลางวันอยู่นะ พอมันหลอกแบบนั้นสมองก็เลยไปกดการหลั่งฮอร์โมนตัวสำคัญคือเมลาโทนิน
อ๋อ ฮอร์โมนแห่งความมืด
ใช่ค่ะ พอเมลาโทนินมันไม่ออกหรือออกน้อย วงจรการนอนตามธรรมชาติเราก็รวนเลยค่ะทำให้นอนยากขึ้น หรือหลับก็ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่
อืม ครับครับ
แล้วก็ไม่ใช่แค่แสงนะคะ ยังมีความเชื่อผิดๆเรื่องอื่นอีก อย่างเรื่องแอลกอฮอล์นี่ก็เจอบ่อยค่ะ
ใช่เลย อันนี้คลาสสิกมาก หลายคนคิดว่าดื่มนิดหน่อยก่อนนอนนี่ช่วยให้หลับสบาย แต่จริง ๆ แล้วหนังสือบอกว่ามันมันแย่กว่าเดิมอีกเหรอครับ มันไปทำลายการนอนส่วนไหนนะครับ
มันไปกดการนอนหลับช่วง อาร์ อี เอ็ม ค่ะ ช่วงที่ฝันเยอะๆนะคะ ซึ่งช่วง อาร์ อี เอ็ม นี่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องความจำการจัดการอารมณ์ พอโดนแอลกอฮอล์กดไปปุ๊บ เหมือนเรานอนหลับ แต่คุณภาพมันไม่ได้อะค่ะ สมองไม่ได้พักผ่อนเต็มที่
ตื่นมาก็ไม่สดชื่นเท่าที่ควร
ใช่ค่ะ แล้วก็มักจะตื่นกลางดึกง่ายขึ้นด้วย พอแก้ปัญหาการนอนไม่ได้แบบนี้ หลายคนก็เลยไปหายานอนหลับแทน
ครับ แต่ยานอนหลับนี่ก็เหมือนดาบสองคมหรือเปล่าครับ เห็นว่ามันไม่ได้สร้างการนอนหลับแบบธรรมชาติจริง ๆ แถมยังมีเอ่อความเสี่ยงอื่น ๆ ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ยานอนหลับส่วนใหญ่มันออกฤทธิ์เหมือนทำให้เราหมดสติไปชั่วคราวมากกว่า ไม่ได้จำลองคลื่นสมองลึกๆที่จำเป็นสำหรับการฟื้นฟูร่างกายจริง
อ๋อ คือแค่หลับไปเฉย ๆ แต่ไม่ได้ประโยชน์เท่าการหลับธรรมชาติ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีผลข้างเคียงอื่น ๆ อีก และที่น่ากังวลมาก ๆ คือ มีงานวิจัยบางชิ้นนะคะ ที่เขาพบความเชื่อมโยงที่เป็นไปได้ กับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร หรือแม้แต่มะเร็งบางชนิด อันนี้น่ากังวลมากค่ะ
โห น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ ดังนั้นทางเลือกที่ดีกว่าและยั่งยืนกว่ามาก ๆ เลย ก็คือการบำบัดที่ไม่ใช้ยา อย่างเช่น ซี บี ที ไอ ค่ะ
ซี บี ที ไอ หรือ Cognitive Behavioral Therapy for Insomnia อันนี้มันทำงานต่างจากยายังไงครับ ทำไมถึงดีกว่า
คือ ซี บี ที ไอ มันเข้าไปแก้ที่ต้นเหตุเลยค่ะ มันช่วยปรับเปลี่ยนความคิดความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการนอน แล้วก็ปรับพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อการนอน อย่างเช่น ความกังวลว่าคืนนี้จะหลับไหมนะ หรือว่าการใช้เตียงทำกิจกรรมอื่นที่ไม่ใช่การนอน
อ๋อ เหมือนไปแก้ที่ความคิดกับนิสัยเลย
ใช่ค่ะ เป็นการฝึกสมองเราใหม่ให้เชื่อมโยงเตียงนอนกับการพักผ่อนจริง ๆ ไม่ใช่แค่ไปกดประสาทให้หลับเหมือนยา ซึ่งมันยั่งยืนกว่ามากค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แต่ในขณะที่ ซี บี ที ไอ ช่วยแก้ระดับบุคคลได้เนี่ย ปัญหาการนอนเหมือนมันฝังรากลึกในระดับสังคมเลยนะครับ อย่างที่ทำงานบางที่ยังเอ่อเชิดชูคนที่แบบทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่ค่อยนอนอยู่เลย
นั่นเป็นปัญหาใหญ่เลยค่ะ วัฒนธรรมองค์กรแบบนั้นที่เหมือนจะชื่นชมคนอดนอน อุทิศตัวเพื่อบริษัท แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นพนักงานที่เอ่อหมดไฟ ประสิทธิภาพการทำงานต่ำลง ความคิดสร้างสรรค์ก็หดหาย
เหมือนยิ่งทำเยอะ แต่ผลงานกลับไม่ดีเท่าที่ควร
ใช่ค่ะ แต่ก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีนะคะ อย่างบริษัทใหญ่ ๆ เช่น Google หรือ NASA เขาเริ่มเห็นความสำคัญตรงนี้ มีการจัดห้องสำหรับงีบหลับ หรือปรับเวลาทำงานให้ยืดหยุ่นมากขึ้น เพราะเขาเข้าใจแล้วว่าการพักผ่อนเพียงพอมันคือการลงทุนในประสิทธิภาพของพนักงานค่ะ
อืม ครับ ไม่ใช่แค่ในโลกการทำงานเนาะครับ ในแวดวงการศึกษาก็เหมือนกัน การที่บังคับให้เด็กวัยรุ่น โดยเฉพาะมัธยม ต้องตื่นเช้ามากๆไปโรงเรียนนี่ มันขัดกับนาฬิกาชีวภาพตามธรรมชาติของเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเราบังคับผู้ใหญ่ให้ตื่นนอนตอนตีสามทุกวันนะคะ ผลกระทบมันชัดเจนมาก ทั้งเรื่องสุขภาพจิต สมาธิในการเรียนรู้ ความสามารถในการจดจำสิ่งใหม่ ๆ สมองที่เหนื่อยล้ามันก็เหมือนตะแกรงรั่วๆนะคะ ใส่ความรู้เข้าไปเท่าไหร่มันก็ไหลหอกหมด
อืม ครับ
แต่ก็มีการทดลองในบางพื้นที่นะคะ ที่ลองเลื่อนเวลาเข้าเรียนให้สายขึ้น ปรากฏว่าผลดีชัดเจนมากค่ะ ทั้งคะแนนสอบโดยรวมดีขึ้น แล้วก็อัตราการเกิดอุบัติเหตุในหมู่วัยรุ่นก็ลดลงด้วย
โห แค่เลื่อนเวลาเข้าเรียนนี่ส่งผลขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะ มันแสดงว่าเรื่องเวลานอนมันสำคัญจริง ๆ
แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ผลกระทบในวงการแพทย์ใช่ไหมครับ ที่ว่าถ้าแพทย์พยาบาลอดนอนเนี่ย ความผิดพลาดมันอาจจะเอ่อร้ายแรงถึงชีวิตได้เลย
ถูกต้องค่ะ อันนี้น่ากังวลมาก เพราะความเหนื่อยล้ามันลดทอนสมาธิการตัดสินใจ ซึ่งสำคัญมาก ๆ ในงานที่เกี่ยวกับชีวิตคน ทั้งหมดนี้มันตอกย้ำภาพใหญ่เลยค่ะ ว่าการนอนหลับเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ หรือเรื่องที่ต่อรองได้ มันเป็นนกลไกพื้นฐานทางชีววิทยาที่สำคัญมาก ๆ การที่เราละเลยมันไป มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลยค่ะ ต่อทั้งสุขภาพ ประสิทธิภาพ แล้วก็ความปลอดภัยของสังคมโดยรวม
สรุปได้ว่าการนอนให้พอมีคุณภาพเนี่ยไม่ใช่เรื่องหรูหราฟุ่มเฟือยเลยนะครับ แต่เป็นสิ่งจำเป็นมาก ๆ ที่สังคมเราอาจจะเผลอมองข้ามไป ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็ชี้ให้เห็นปัญหาชัดเจน แล้วก็เสนอทางออกไว้หลายระดับเลย ตั้งแต่เรื่องส่วนตัว การปรับบ้าน การให้ความรู้ในโรงเรียน ไปจนถึงนโยบายองค์กรเลยทีเดียว
ค่ะ แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนให้ลองคิดกันต่อนะคะ คือถ้าเรายอมรับจริง ๆ แล้วว่าการนอนมันส่งผลกระทบต่อทุกมิติของชีวิตเราขนาดนี้ ถ้าเราจงใจจัดลำดับความสำคัญให้กับการนอนอย่างจริงจังล่ะคะ ทั้งในระดับบุคคลแล้วก็ในระดับสังคม มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาวะของเรา ประสิทธิภาพการทำงาน หรือแม้แต่วิธีที่เราเข้าใจตัวเองเนี่ยไปได้มากน้อยแค่ไหน อ๋อ แล้วสำหรับใครที่ฟังแล้วอยากจะเริ่มปรับปรุงการนอนของตัวเองทันทีเลยนะคะ ในหนังสือเขาก็มีคำแนะนำ สิบสอง ข้อเพื่อการนอนที่ดีต่อสุขภาพไว้ให้ด้วยค่ะ ลองไปหาอ่านแล้วปรับใช้กันดูได้นะคะ